โอ้ เยอะแยะเลย เอาละครับนี่ก็เป็นตั๊กแตนที่เขาเก็บมานะครับเขาทำการนอกน้ำนะครับนอกน้ำแบบใดก็ แล้วแต่วิธีนะครับเนาะสำหรับผมนี่ นอกน้ำเสร็จปั๊บก็สิมา ทำการเด็ดปีกนะครับเด็ดปีกออกนี่อันนี้สิเป็นตัวแม่เลยพี่น้อง เด็ดปีกแต่ท่านได้ล่างดอก นี่ เด็ดปีกออก นี่เด็ดปีก นี่เป็นตัวแม่ตัวผู้สิเป็นเหลืองๆนะ ตัวผู้สิหลายกว่าตัวแม่นะรอบนี้ ตัวผู้อยู่ใต้ยากกว่าตัวแม่ตัวแม่เนี่ยไข่แล้วก็โอ้ยเมียหลายก็เด็ดก็สิตุยไปนะอ่ะที่นี่เสร็จปั๊บเขาก็ ผึ่งแห้งจักหน่อยแล้วเขาก็เตรียมไปทอดแล้วครับอันนี้นี่ โอ้ ปาด จะเสียบขนาดเลยนะครับ โอ้ เอาละครับทอดไปจนว่า รู้สึกว่าเสียงทัพพีของเรานี่เคาะไปถือดังปังปังปังแล้วนะครับนี่ฮะ ใส่ใบมะกรูดลงไปเลยนะครับ ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปแล้วก็ตามไปด้วยพริกแห้งนะครับแล้วแต่ชอบนะครับพริกแห้งนะพี่น้องเด้อ นี่ของผมนี่มักใส่ลงไปนั่นเพราะว่าจะได้กินแบบรสชาติเผ็ดๆเค็มๆมันๆนะครับ ครับขนาด ตอนบักพริกกับตอนไอ้ ตั๊กแตน สิคล้ายๆกันเลยนะ <laughs> ระวังให้ดีนะครับ ระวังเพื่อนเอาไปป้อนนะครับป้อนเวลาเรากิน เอาละ แข่งกองน้ำมัน โอ้คักขนาด แล้วครับนี่ตั๊กแตนที่เราพักไว้จนสะเด็ดน้ำมันแล้วนะครับ นะ ฟังเสียงก็จะกรอบๆนะครับ ใบมะกรูดหอมๆนะครับ โอ้โหพริก กลิ่นก็หอมเหมือนกันนะเดี๋ยวจะจับตัวนี้ขึ้นมาให้เบิ่งก่อน นะตั๊กแตนทอดออกมาแล้วเด็ดปีกนะครับ ใส่น้ำมันแบบหลายๆจังซี่ก็ ดาเขาสิสวดออกมาจังซี่ นะ สิสวดยาวดีนะ กรอบ มาปรุงรสด้วยผงปรุงรสนะครับ ลงไปเลย มักเข้มหลายก็ใส่หลาย มักนัวก็ใส่ลงไป ซอสฝาเหลืองซอสฝาเขียว อ่ะ ใส่ประมาณนี้แหละ พริกไทยลงไปครับนี่ใส่พริกไทย อาจจะเป็นไส้สเปรย์ ไส้ฟอกกี้ฉีดไปก็ได้นะครับผสม มันสิ โอเคกว่ากัน นี่ โอ้โห จับผิดต้นในงานเขาเลยเดี๋ยวอ่ะนี่ตั๊กแตน เอาละครับนี่คือตั๊กแตนที่เราปรุงเครื่องแล้วก็ทอดเสร็จแล้วปรุงเครื่องเรียบร้อยนะครับ มามันสิกรอบปานใด ไปซิมเบิ่งกันนะ มาครับมาที่นี่มาซิมกันเลยนะครับผมนะ พริกแห้ง ปลาทังก้า ปลาทังก้าจับไปสอง พริกแห้ง มะกรูดปิดข้างบน ผลผลิตเลี้ยงเองจาก เริ่มตั้งแต่จากฟักไข่ ตอนนี้เฮากินกำลัง กินอยู่กลางดงยุง ปลาตังกากรอบๆ เดี๋ยวพริกใหญ่โพด มันสิเผ็ดแห้ง รสชาติพอดีพอดี นี่ตัวใหญ่เดียว ไปไข่เลยครับ อ่ะ เดี๋ยวคำ โอเคแล้วครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับขอบคุณกำลังใจจาก FC ทุกท่านเลยนะ แซ่บนัวแห้งเลยครับตั๊กแตนนี่นะครับปลอดสารพิษนะครับเลี้ยงเองกับมือนี่แหละความภูมิใจนะครับนะลองทดลองเลี้ยงมึงเด้อไข่ผมก็มีขายอยู่เด้อนะครับโตผมก็มีนะครับท่านใดติดต่อสื่อสารกันเข้ามาได้นะครับเนาะ คอมเมนต์คุยกันก็ได้ครับนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนำครับเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ โอ้โดนๆหน่อยมากเทียนะแสบขนาดเลย พูดอะกรอบ วางมือบ่ได้เลยบ่เนี่ย